สวัสดียามเช้าค่ะ ดู หนังหมู หนังเบคอน กรอบๆส่วนเนื้อแฟนเอาไปใส่ไข่เจียวแล้ว ส่วนหนังเนี่ยเขาเลาะออก ดู หิมะข้างนอก หยุดตกแล้วล่ะ <laughs> ลอยน้องหมา ค่ะอาหารป่ามากิน อาหารเช้านำกันค่ะ อืม น่ากินไหม กินฮอดมื้ออื่น กินฮอดมื้อฮื้ออะ <laughs> ไม่หรอก กินวันนี้กับพรุ่งนี้แหละคิดว่า ไม่งั้นก็เช้าเที่ยงเย็น สามรอบหมด <laughs> มาค่ะหาแนวกินมากินนำกัน สวัสดีค่ะ มาค่ะมาหาหมูกินอีกแล้ว กินข้าวคนเดียวไม่ค่อยจะเป็นแล้วนะหลังๆ <laughs> หาหมูกินออนไลน์นะคะ ปะได้ได้ข้าวกำค่ะมื้อนี้ ข้าวกำข้าวเหนียวดำ อุ๊ยเอาใส่ปลากรอบ มันจะไม่นิ่มเหรอ ปลากรอบเนี่ยค่ะเป็นปลาคิโกะโอ้อาหารปลาดูหลายหลายอีหลีค่ะ ทั้งทอดทั้งย่าง ทั้งซุปซุปอันอีสานนะคะ เป็น ซุปหน่อไม้ส้ม อืม ใส่หัวหอย แซ่บค่ะ แซ่บเกินคำบรรยาย บ่ได้กินโดนเติบแล้วค่ะ มาเด้อค่ะหาแนวกินมากินนำกัน หาหมู่กินคือปลาเนี่ย <laughs> อันนี้เป็น ส่วนขาเป็ดค่ะ แบ่งเป็นสองสองท่อน แล้วก็ทอด อันนี้เป็นหนังค่ะ กรอบวะไม่รู้ อืม หนังเป็ดทอด มักซอสอ่า ซอสฝาเขียวค่ะ อืม ลืมเอา ผักกระถินอ่อน บ่มันเป็นไปแนวใหม่แล้วบ่ค่ะซื้อมาแต่โดนแล้วเด้อโดนโดนมานะคะ ลืมเช็คเบิ่งตู้เย็นอีกตู้นึงค่ะมันอยู่ในตู้เย็นตู้ อยู่ในครัวเนี่ย ผักกระถินอ่อน กินหน่อไม้ส้มแล้วคิดพ้อค่ะ พ่อคิดอยู่ว่ามันกินกับอิหยัง ยอดกระถินนะคะกับเม็ดกระถิน กับหมากกระถินค่ะ กับสตอคือสิเข้ากันอยู่ค่ะ บางเรื่องยังบ่หลายเมนู ปลาส้มปลาสวาย ส่วนท้อง มีแห้งค่ะได้นั่งกินข้าว อยู่บ้านตอนสว่าง ก็คือช่วงนี้มันจะสว่างเก้าโมงเช้านะคะ เรา เราจะเริ่มมืดตอนประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ สว่างตั้งแต่สามโมงเช้าถึงบ่ายสาม แซ่บเลยค่ะ เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะปลาส้มปลาสวายแหม ไปสระผมมาแล้วแต่มานั่งในครัวเหมือนเดิมกลิ่นก็ยังอบอวลเหมือนเดิม ทอดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดแนวกินเรียบร้อยไปอาบน้ำสระผมค่ะแล้วค่อยมากินไม่ค่อยกินแซ่บ ค่อยกินสบายใจ เห็ดออรินจิ ซื้อมันอยู่แพ็กเกจไป มันซื้อจำได้ครับใครครับข้า ว่า oyster อย่างสักอย่างเนี่ยค่ะ อืม หวานค่ะ เอาลงทอดในน้ำมันพร้อมกัน กับเป็ดทอดไหมคะ อืม คล้ายๆรสชาติของอ่ะเห็ดผึ้งหวานเลยค่ะ อืมอร่อย เห็ดแบบชิ้นหนาๆเนาะค่ะมันได้รสชาติเต็มๆเลย น้ำดื่ม เครื่องดื่มเป็นเกล็ดบุญค่ะ เอ้าคำใดก็ <laughs> ลงตรงนี้ ลงซุปหน่อไม้ส้ม หัวหอย ซิมเป็ดบ้างเนาะค่ะ เป็ดทอดกรอบ ลูกสาวสิกินบ่น้อเนี่ย ไม่แน่นะมีข้าวเหนียว แซ่บอยู่ค่ะแซ่บคือเป็ดอะเนาะ มันสิเข้ากับเอ่อ แจ่วแจ่วพริกผงไหมค่ะ บีบบักนาวใส่บักกอก สิเข้ากันอยู่ แต่ว่าเอาแจ่วเป็น ซุปหน่อไม้ส้ม อันนี้เป็นแจ่ว มะเขือม่วง บ่ได้ใส่สูตรไหมไทยนะคะบ่กรอบ กรอบอยู่นิดหน่อย กับป่นปลาทูนะคะ สิเข้ากัน ป่นไว้ข้างกัน ต้มไข่มันน่ะแต่เมนูปลาหลายหลาย ยังบ่ถึงปลาคิโกอยู่ค่ะ ปลาช่อนทะเล เห็นแม่แม็กกินผู้ติดตามกันนะคะ ปลาก็เลยคิดอยากกิน ปลาเอิ้นปลาหยังก่อน ปลาช่อนทะเลมาค่ะปลาคอทะเล บ่แม่นปลาทูทะเลบ่ปลาเบากินอะ ทางภาคอีสานเอิ้นปลาคิโก อุ้ย เครื่องดื่มปลาคือเป็นแบบนี้หมดเลย น้ำมันปูมากๆค่ะมันเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ตากอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ คืนหนึ่ง เมื่อคืนนี่ สงสัยลบหกองศาค่ะ อยากเอาความเย็นความหนาวไปแบ่งเมืองไทยเด้ กินข้าวหมดปั้นใหญ่หนึ่งแล้ว <laughs> แนวกินยังกินบ่ครบอยู่ค่ะ คันแฟนเห็น <laughs> สมควรเพิ่นว่าให้ค่ะ ว่ามันกินสองสามคน <laughs> เอาเฮาเฮ็ดกินหลายคาบเนาะ <coughs> พริกทอด เมื่อคืนเนี่ยค่ะ ปัดตื่นตอนหกทุ่มกว่า ลุกมาดังไฟ บ่แม่นดังไฟเตาข้างนอกเด้อค่ะ ไฟเตาผิงข้างใน อากาศมันเย็นๆเนาะ บรรยากาศในบ้านเย็นค่ะ แล้วทีนี้ ปัดตื่นน่ะปัดนอนอิ่ม เพราะว่านอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ตื่นหกทุ่มกว่า ก็เลยดังไฟแล้ว เพราะไฟมันเป็นถ่านแดงๆนะคะ ก็เลยได้ย่าง คือว่าล่ะค่ะ ก่อไฟแล้วบ่อยาก บ่อยากเสียไฟไปซื่อๆ ลางเทื่อย่างปลาหมึกสด มีรุ่นบ่เค็มบ่คะเนี่ย คือทรงเค็มหลายค่ะ บ่ต้องกินคำใหญ่นะคะ กินยอมๆ สิบ่ได้กินได้ <laughs> สามมื้อจ้ะเนี่ย <laughs> คือเค็มแท้ อะไรที่ยังไม่กิน กินครบแล้วนะคะนะ ครบสุย่างละ แซ่บ อันเนี้ย ลูกจะกินมะนาว เดี๋ยวลองออกเคียงไว้กับเป็ดค่ะ แกะกระดูกออก เคียงกับเป็ดไว้ แล้วก็จัดแบบเซตข้าวเหนียวให้ปั่นหนึ่ง แบบไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องบอกว่า นี่คือปลา นี่คืออะไร <laughs> ให้ซีมเบิง จะเปิดใจปิดใจให้ว่ากัน <laughs> จัด จัดสลัดอันนี้ไว้เคียง ทำจานสวยๆ เขาจะได้ ดูว่ามัน <laughs> น่าสนนะคะนะ ปัดเล่าให้แฟนกินลาบเป็ด เมื่อคืนเนี่ยให้ซิม เพราะว่ารสมันจัดเกินไป เพราะว่า ลาบนี่มันขึ้นชื่ออาหารไทยเลยนะ อืม ลืมกินกุนเชียง อ่ะ อย่าว่าแต่เนื้อสีชมพู แมงวีกับมี่ค่ะอยู่เนี่ย หยาบแน่จังหน่อย ต้มกระดูกเป็ดไหมคะ ปัดกินเคี่ยงกับลาบเป็ดเมื่อคืนเนี่ย แซ่บเขาทาอยู่ค่ะ สดนะ กินมื้อนี้ก็หมดแล้วเนี่ย อาหารว่าจะทำให้กินสามวัน <laughs> กินสองวัน เอ้ยไม่ใช่ กินสองสามวัน กินวันเดียวก็หมดแล้ว เนื่องด้วยเมื่อวานเนี่ยค่ะ ปาไปเฮ็ดงานเนาะ ช่วงนี้พนักงานอยู่ในที่ทำงาน บ่สบายมั้งค่ะ ระบบก็เลยรวนนิดนึง ปาไปบ้านลูกค้าคนที่ปาบ่เคยไป อือหือ กระเทียมกัดลิ้น แล้วก็ ไปเมื่อหิมะตก <laughs> ถึงหิมะบ่ตกลางเทื่อมันก็สิมีทางเดียวที่สามารถไปได้เนาะค่ะ ก็ใช้การเดินทางด้วยรถไฟ กับรถ รถบัส แล้วก็รถ ราง สามรถค่ะ คำนี้เอาอะไรดี คำสุดท้าย คำสุดท้ายปั้นแบ่ง <laughs> กัดแบ่ง แต่ที่เนี่ย หิมะตกนะคะ การย่างกับหิมะมันย่างบ่ง่าย เมื่อวานที่ป้า ลงคลิปไปนะคะ คลิปเมื่อวาน คลิปก่อนหน้านี้ เดินฝ่าหิมะ กดขาขนาดแบบเกร็งขาขนาด ได้กล้ามค่ะ ได้กล้ามแน่ๆ แล้วยามมื้อคืนมามานอน โอ้ สุดยอด เป็นการออกกำลังที่แบบว่า เห็นผล <laughs> เจ็บขาค่ะ เจ็บปวดปวดกล้ามเนื้อนะคะ ที่เขาเกร็ง แต่วันนี้หยุดสบาย ได้นั่งกินข้าวในบ้านอุ่นๆ ของหวานค่ะ กุนเชียง ไปท้ายอิ่ม อร่อย ที่ทำงานก็ดีนะ เขาก็เป็นห่วงเราว่าเรา เขาก็จัดงานให้เราที่แบบว่า การเดินทางนี่เขาก็ต้องคิด คิดด้วยในระยะเวลาที่ สมควรเหมาะสมนะคะ คนจัดตารางอยู่ในออฟฟิศ เขาก็ เขาก็ทำงานดีนะคะ เขาจะในนั่งในออฟฟิศเนาะ เขาถามว่าว่าสิเป็นพนักงานประจำบ่ ป้าบอกขอคิดเบิ่งก่อนเด้อ เพราะว่าเขาบอกว่า อัน โอ้ย ลูกค้ามักคนไทยเด้อค่ะ ผู้ใดจะ มาเฮ็ดงาน ในสายที่แบบ ได้หลายสายค่ะ คนไทยเฮ็ดงานได้หลายอย่าง ก็บ่หลายปานใด แต่ว่ามันก็มันก็อ่าเฮ็ดหม้องใดเพื่อนร่วมงาน อาจจะบ่แม่นเพื่อนร่วมงาน แต่ว่างานที่เราเฮ็ดน่ะค่ะอ่ามันมันมันได้ผลตอบรับหรือว่ามันได้การที่แบบว่าเราเฮ็ดงานแล้วเราเฮ็ดงานอีหลีเราเฮ็ดงานจากใจบ่แม่นเฮ็ดงานแบบว่าให้แล้วไปมื้อๆน่ะค่ะ มันบ่ได้ดอกถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดงานบ่เรียบร้อยนี่มันก็บ่ได้มันก็จะต้องมีการว่ากันบ่ค่ะ แต่ว่างานของปานี่เป็น one man show เนาะเป็นแบบว่า งานที่เฮ็ดคนเดียวเฮ็ดเดี่ยวๆเนาะค่ะเราจะพูดคุยกับแค่ลูกค้าเท่านั้นเนาะค่ะเนาะผลอ่าผลตอบรับหรือการตีกลับอิหยังทุกอย่างเนี่ยคือกับลูกค้าแค่นั้นเนาะค่ะเนาะลูกค้าเป็นคนเป็นคนอ่าให้คะแนนเราจั่งซี้นะคะนั่นแหละจะบ่มีการแบบว่าขัดหูขัดตาเพื่อนร่วมงานนำกันหรือว่าอ่ามี conflict กันเนาะค่ะเนาะบอกบ่ถูก <laughs> แต่ว่าคนที่ทำงานนะคะกับอ่าคนอื่นๆนี่ก็ต้องแบบว่าอ่าใส่การโฟกัสในการที่แบบว่าต้องคิดถึงคนนั้นคนนี้เนาะค่ะเนาะแต่ของปาคือเดี่ยวๆคือระหว่างปากับลูกค้าแล้วมือก็เป็นสี <laughs> สีข้าวก่ำนะคะเนาะข้าวเหนียวติดมือแล้วค่ะ ที่จริงว่าจะพยายามกินข้าวเหนียวหน่อยลงละกินข้าวเจ้า แต่กินข้าวเจ้าแบบว่าเอามาปั้นข้าวเจ้าปั้นได้อยู่ค่ะ ปั้นแล้วก็คุยได้คือข้าวเหนียวเนี่ยนะคะนั่นแหละอ่าได้ได้พ้อกับคนในออฟฟิศเนาะเมื่อวานนี้เอาเอากระดาษเอาแผนงานไปส่งเขานะคะเนาะนานๆเข้าออฟฟิศยามมื้อแลงเราได้เห็นคนคนนั้นนะคะเนาะที่เพิ่นแบบว่าจัดเวรจัดล็อกให้ปาว่าปาต้องไปหม้องนั้นหม้องนี้หรือหยังซี้ปกติคุยกันระหว่างเฮ็ดงานนี่คุยกันทาง เอส เอ็ม เอส นะคะโคงานกันคุยงานกันเนาะค่ะแล้วบ่ซั้นก็โทรศัพท์เนาะเพิ่นก็บอกอ่าเธอจะเฮ็ดงานอาทิตย์นั้นบ่อาทิตย์นี้บ่เออ ปีใหม่ฉันจะอาจจะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนอาจจะบ่รู้ว่าจะได้เฮ็ดงานบ่จะเฮ็ดต่อบ่หรือจั่งใดเอ้า <laughs> เพิ่นบอกว่าบ่เฮ็ดต่อจั่งใดพวกเราคุยกันอยู่ว่าจะให้เธออ่าเป็นพนักงานประจำไหมคะพนักงานประจำตรงที่ปาหมายถึงว่าประเทศที่ปาอยู่เนี่ยพนักงานประจำนี่บ่แม่นประจำไปซุมื้อเดะค่ะอาจจะเป็นแบบว่าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็สิเป็นแบบเฮ็ดสองมื้อต่ออาทิตย์แบบคือตายโตเลย คือมื้อนั้นบ่สามารถหยุดได้เลยนอกจากป่วยหรืออิหยังหรือเปลี่ยนมื้อเนาะค่ะเนาะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสองมื้อเลยถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เฮ็ดจันทร์ถึงศุกร์เลยจังซี้นะ นั่นแหละ ปาบอกว่าเออเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> นั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเขาให้อีหลีก็ถือว่าได้เร็วอยู่ แต่ว่าปาก็ยังบ่ได้พอใจที่แบบว่าจะเฮ็ดงานตรงนี้ หมายถึงว่าบริษัทนี้ตลอดไปนะคะ แต่ว่าลูกค้านะคะที่ ที่แบบว่า <laughs> จะคิดถึงกันเนาะเนาะกับคนที่เฮาไปเฮ็ดงานนำ หมายถึงว่า โตปากับลูกค้าจะคิดถึงกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนไทยที่อยู่เฮ็ดงานนำปาเนี่ย ลูกค้าก็คิดถึงคือกัน คนที่เพิ่นออกไปแล้วคิดถึงนะคะ คนไทยนี่เป็นที่แบบลูกค้าพอใจคนไทยไหมคะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นมักคนไทยนะคะ เพิ่นว่าอันพอปามาแล้วเฮ็ดให้เพิ่นแบบว่ารู้สึกว่า คน คนนั้นน่ะที่เคยมาเฮ็ดงานกับเพิ่นน่ะ มาเฮ็ดงานบ้านเพิ่นน่ะ กลับมาอีกเทื่อ ฉันจะโทรไปหาออฟฟิศเด้อว่าให้เธอน่ะมาประจำบ้านฉันเลยนะคะเนาะ เอ้า มื้อนี้ มื้อนี้ปาหยุดบ่แม่นบ้านเพิ่น <laughs> เพิ่นบอกว่าเธออย่าหยุดวันพุธเด้อ ปาเพิ่งนึกได้ค่ะว่าเพิ่นบอกว่าเธออย่าหยุดวันพุธเด้อ ปาบ่แน่ใจว่าพุธนี้หรือพุธหน้าเนาะค่ะเนาะ อืม นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ เอ้า ปาก็เนาะหาหมู่เว้าเนาะ ปกติบ่ค่อยได้เว้าไทย บ่ค่อยได้เว้า บ่ บ่ได้เว้ากับไผเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ถือว่าคนที่ฟังอยู่ตรงนี้นะคะ รู้หลายกว่าหมู่ กว่า กว่าทุกคนใน ในชีวิตจริงปะเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ โอเคค่ะ เจอกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็ ยังไงก็ ถ้าไม่ดีไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยนะคะ ก็มีหลายช่องให้เลือกดู ดูตามความ สบายใจเนาะค่ะเนาะ ปากะ ดูคลิปที่ ดูอีหยังที่แบบว่า เออ มัน มันดีต่อใจเฮาเนาะค่ะเนาะ มันจะได้พลังบวกนะคะ ก็ขอให้ผ่านสถานการณ์ โควิดไป ไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ติดตามกันไปค่ะ หรือว่าอันไหนที่เฮ็ดให้บ่ดีต่อใจก็ ก็ พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่ part หน้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ อาหารปลาแซ่บแซ่บมื้อนี้ บายค่ะ